เป็นหัวดีคัก
ได้แล้วหนึ่งหัวครับนี่
มาต่อมาแล้วมันนั่นนั่นเด้นั่นน่ะมัน
ได้แล้วหนึ่งหัวครับ มันหานาทีครับ
ดอกใหญ่ดอก
ดินมันแน่น
หัวใหญ่มันนี่
เขาเอาไปต้มกินบ่
อืม ไปต้มไปหนึ่ง
เป็นหนึ่งกิน
มันเป็นตะสุกง่ายบ่ล่ะคือเป็นจั่งซี้
ข้าวเดียว
เดี๋ยวหานาทีละ
หานาที
เออ
นั่นสิหัวหนึ่งอ่ะ
เออ
ทั้งเทิงน่ะ
แล้วคือว่าหัวใหญ่ก็
ฮะ
หัวใหญ่ไปใส่ไม่ใหญ่
หัวใหญ่หัวหัวส้นแข้งหรือหัว
อืม
เอาไปเหมือนนั่นแบกเอา
ต้นมันน้อยโพดมันเลยได้น้อย เลยหัวน้อยครับ
ไหนหัวมันน่ะน่ะ
ใหญ่ใหญ่กว่านี้ หัวมันน่ะใหญ่กว่านี้อันนี้หัวน้อย
คือว่าเห็น
ยานไม่ค่อยเป็นหัว
ขุดไปทางพุ่น
เดี๋ยวขอเอาไปไว้รถก่อน เอาบักต้นข่อยไปไว้น้ำกับ
ใส่บักต้นน่ะมีหน่วยจังซี่
คุณเอาบักต้นแหงไปปลูกเอาเนี้ยมัน
อ๋อ
ไปปลูกบักต้น
โอ้ยมันมันบ่มีดอกมันน้อยมันสุดแล้วนะ ขุดเอาไหมสับเอาไหมพี่
อันบ่
อืมมันสุดแล้วนั่น
สุดแล้วมันเป็นไหนคือว่ามีหัว
อืม
ไหนก็มีหัว
สายมันซื่อ
ไหนมัน
อืมหัวก็มี
อายามันคือว่าเป็นหัวแบบเขา
เอาปุ๋ยนั่นมาใส่แน่แม่ใหญ่
มันเป็นดินเหนียวมันเลยบ่งาม
เนาะ บ่แม่นมันงามโพดมันขึ้นต้น
บ่ขุดจักเทีย มันบ่ขุดจักเทียมันเลยเป็นนังชนิดนี้ละ
เนี่ย
แล้วก็แล้วก็จักปีแล้วบ่เคยขุด
มันบ่ได้ขุดจักเที่ย
มันบ่แม่นมันหาที่มันสำปะหลังนี่
ผมก็มาขุดปีนี้
มันสำปะหลังเด้อ
มันก็บ่เป็นหัวตัว
อ๋อ
โอ้ย
หัวเต็มเต็มเลย
จับมา
เออเต็มๆเลยก้นก็บ่เบิ่ง
เออ
อืม ถ้าแม่นกบนี่แม่นขาหัก
โอ้ย ปาด
หัวใหญ่บ่
ของแท้ยายยายคุณยายคุณของแท้
แม่นสิ
เนี่ยของแท้
สั่นเหรอ
<laughs> แม่มเจอแล้วครับบัดนี้หัวใหญ่เลยครับส่ำแขน บ่หันบ่หันสับดังควกมาหนึ่ง
จั่วเลย
อืมหัวผู้
ตะกี้
อืม
อัน
อันนี้หัวหัวผู้ใหญ่ได้บ่เป็นหัวอัน
อืม
อยู่นี่ก็บ่ว่าเนาะ
ผู้ช่วย
นี่สิแม่นของแท้แล้วบัดนี้มันหานาทีอะ เอา
หัวหัวใหญ่ครับหัวใหญ่
อืมขุดพี่ออกพี่ออกก่อนน่ะ
คุณเห็นหัวมันไป
บ่บ่แม่นหัวผู้ช่วยเด้หัวหัวผู้ใหญ่
อืม
แต่ยังมุ้งแล้ว
นี่เด้อ นี่เด้อดับเสียม
เออ
ฮะ
สิเพี้ยนแล้ว
ก้มใกล้ไร เตรียมเสียมถึงหัวหน้าผากเด้อ
โอ้หัวใหญ่เติบอยู่อันนี้ หัวใหญ่เติบอยู่ เอาไปไว้ก่อนหัวพระหัวยิงไข่กับบักต้น
คุ้ม คุ้มคุ้ม คุ้มเกินคุ้ม
อืมนี่ครับหัวมันน่ะ
เก้าโมงครึ่ง
พูดน่ะขุดไปเรื่อยๆสับเลยสับเลย
เท่าไรเพิ่นกี่เพิ่น
สุดแล้วมั้งครับนี่
ให้มันแดงหลายๆก่อนถ้าว่ามาเที่ยวรุ่นมาเก็บเอาแล้วไปใส่ไปใส่เทนเลย
อืมไปอีกไปอีกไปอีกใกล้สุดแล้ว
ออกเดี๋ยวกินน้ำ มื้อนี้คันบ่สั่นสิเอาไปใส่เทนเบิดเพราะว่าเด็กน้องจะแม่เย็นพวนจำไปห้าสิบบาทเนี่ยจะไปแล้วเท่านั้นนอกนั้นใส่ลังลงกรุงเทพแหลงสองทุ่ม
อีกหน่อยหนึ่ง
บอกกรุงเทพ
แม่น
หัวใหญ่อยู่
แล้ว
มันเป็นดินเหนียวซื่อดอกคันแม่นดินทรายนี่สิสิคักกว่านี้อยู่ อันนี้มันดันบ่ไปนะ
สุดแล้ว
มาเที่ยวหลังจังฝัน
อืมสุดแล้ว
สุดแล้ว
แดง
สุดแล้วครับพี่น้อง
วัน สองมือเนี่ย
พี่เลยบัดนี้
อันไปใช้เทียนพอดีให้พวกแม่ออกได้กินน้ำแน่
แดงจึงครึ่ง
แม่มเอาเอา
สิมามือมือใดวันเสาร์หน้าเนาะมันสิบายบ่ฮู้เนาะ
โอ้ยโอ้ย
เอ้
เขาหนาบ่บ่เขาหนาบ่ไหวดอก
เขาหนาบ่ไว้มา
คือบ่มันมันมันแม่นมันสำปะหลังบ่ล่ะมันหยังกันเนี่ยโอ้ยเสียดายเนาะไปถึกสับหัวจ้อย
เออ
เอาบ่ซับหัวที่ไหนเนาะหัวผู้ใหญ่เนาะเป็นหัวผู้สวย
เออ
พุ่นน่ะกอนี้เบิดแล้วโอ้นี่ครับหัวมันน่ะใช่ล่ะ
นี่
นี่ล่ะหัวมันนะเนี่ยบ่แม่นื
อ มได้แล้วโอ้ยสับหมุนเอเละ
หัวมันครับหัวมัน
ตั้งหัว
<coughs> นี่ครับหัวมันมันหานาทีพะนะเพิ่นว่า
ถ้าคนอยู่เกินหาที่
อืม แตาพัดขุดมานี่ก็เกินหานาทีแล้ว อันนี้มาหัวหน่อยเถอะแม่นบ่น่ะ
ตั้งลากดอกหัวน้อยหน่อย ตัวนี้ไหม
อันนี้ตัวนี้มันสับปะหลัง
ตัวนี้บอกหัวไง
นะนะห่าง
มันสับปะหลัง
หานาที
มันสับปะหลังอย่างนั้น
เงินที่มันต้นคือ
มันหานาทีมันแดง
มันต้นคืออันหัวมันสับปะหลัง
อันนั้นหานาทีมัน
อันนี้บ่แม่นหานาทีจากนาทีพัง
สิบนาที <laughs> อันนี้มันสิบนาทีแล้วเนี่ยมันได้อยู่ <laughs> เดี๋ยวแต่ว่ามันหานาทีป่ะนะตะขุดมานี่สิบนาทีแล้ว <laughs> โอ้ยบ่ทันปอหัวอยู่
ยังบ่เป่าหัวอยู่ มอมอม
มันเป็นหัวมันเป็นหากมัน
ได้หลายแล้ว สามสองสามหัวครับ
เออแม่นมันเป็นหัวมันบ่เป็นหัว
มันบ่เป็นหัวดินมันบ่ค่อยดี
เออ ดินบ่ดีดินเนี่ย
อืม
อันหัวใหญ่อยู่ไสมันใหญ่บ่ซั่นคน
มันเนียน
นี่
เอา
มันมันต้องเป็นดินทรายเนาะอันนี้ดินนี่มันมันมัน
ดินเหนียว
ไปหาขุดเอาหัวใหญ่ๆมีบ่
หัวใหญ่ๆนี้เหรอเว้ย
หากเนี่ยเรามันบ่เป็นหัว
อืม
อยู่
แต่เป็นดินทรายดินที่ได้
อยู่ลำต้นมันแตกใหญ่ๆน่ะพัง
หาคนบ่มันทันเห็น
ห่วย
ได้ไปแล้วสองสามหัวครับบางหัน
หาอยู่
เอานั่นเด้นั่นเด้อิหยังน่ะ
แต่
นั่นแหม
น่ะ
ข้างๆเสียมแหม
หาไม่เห็น
เออเออน่ะอิหยังน่ะ
หากมัน
หากมัน
มันแม่นแล้วนี่
เออแม่นวะเออแม่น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 
รอแล้วนี่
เอาแล้วต้นน่ะโอ้ยสับแล้ว
รอแล้ว
พุ่นล่ะขึ้นไปทางเทิงพุ่นล่ะ
เอาต้นบ่ทันขุดจักเที่ยเดี๋ยวมีไงไปหาให้
อยู่ไส
เอาละกินบ่เบิดดอกซ้ำนี่ก็ได้
อืม
ซ้ำสิกินนะ
นั่นเป็นหนึ่งคือแซ่บพุ่นน่ะ
แบบหวานเหม็นเดียว
อืม
กินสดๆมันเป็นแต่ละคันกินสดๆนะ คันนั้นเราเอาไปค้างคืนไว้มื้อสองมื้อแล้วมันสิบ่แซ่บ
แม่น อีหยังคือกันล่ะ
คันเอาไปจั่งมื้อนี้แล้วไปเฮ็ดกินเลยน่ะสดๆนี่โอ้ยหวาน
อีหยังคือกันอีหยังคือกัน
แล้วค่อยใส่ตู้เย็นไว้บัดนี้
เออ
เอาไปถิ่มไว้โอ้ยเมื่อยขี้คร้านเฮ็ดมันเอามื้อนี้ มื้อกันอืมเรียบร้อยแล้ว
อืม
มันมันมีอีกบ่ล่ะคือโยกต้นมั้งเบิ่ง
<laughs> นี่
อืม
โอ้ยบ่มีดอกเบิดแล้วนี่
นี่บ่ เบิดแล้วติ
เออโยกต้นบ่มีแล้ว
เจ้าโยกวันนี้เจ้าก็ถอนรากถอนโคนนั่นแหละ
อืมเบิดแล้ว อันมีก็สิอยู่เลิกๆพุ่นล่ะ
เออ
นั่นเด้นั่นเด้
ต้นมัน
ต้นมันติน่ะโอ้ย
มาเอาหมังนี่มันต้นหาว่า
นะเปลี่ยนเอาต้นไม้
แต่
พ่นเอาต้นไม้
อืมเบิดแล้ว
หมดแล้ว
พาไปขุดต้นไม้ เบิดแล้วต้นนี่
เบิดแล้ว
<laughs> เบิ่งทางพี่ก่อนครับ
หมดหมดอายุไข
ห้าหกต้นปลูกไว้
เนี่ยเนี่ยมาเอามาเอา
มีแต่หอยกลนตัวนี้โอ้ย
มาเอาวันเนี่ยวันนี้ไม่ใช่ก้นแล้ว
หอยขุดหลายแท้
เนี่ยมันเนี่ย
บ่มีดอกเอาเบิดแล้ว
อืม
มาเอานี่มาเอาเงานี่มาเอาเงานี่แตกปัญญาอยู่เนี่ย นี่ก็แตกนี่ก็แตกเนี่ยท่านมาขุด
เอา ขุดขุด
เนี่ยเนี่ยวันนี้บ่หูจักแม่พอ
ขุดมันห้านาทีครับ ขุดมันห้านาทีแต่ว่าตอนนี้ขุดได้แล้วสิบนาที บ่ทันได้พออยู่
นี่ที่ตัวเอาตัดต้นต้นมันบ่พัก
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่ว่ามาขุดมันห้านาทีพะนะโอ้ย
นะ ตัดตัดต้นเห็นมันหล่นไปทางอื่นมันเกะกะเอา
ตัดให้หยัง
น้อยตัดให้หยัง
บ่ต้อง
ตัด
มันสิตาย
ตัดมันสิตายตัว
หยัง
ตายจะตัดถิ่มมันแก่ต้นแล้ว ตัดตัดออก สิบ่เอาแล้วมันบ่เป็นหัวสิเอาไปไว้ทางอื่นตัดออกให้แน่เนี่ย ตัดเห็นมันยังจักบาทจด พอจริงมันจริง
นี่ห้านาทีแล้ว
อืม อืมเอาแล้วบัดเอาแล้ว เป็นตาหัวใหญ่อยู่ดอกต้นนี้มันต้นใหญ่ไหม
ตัวนี้แล้วสิเป็นหัวหลายเพราะว่ามันทันได้ขุดจักเทื่อ
ใช่เจ้าของสวนก่อนเจ้าของสวนก็บ่ธรรมดาเด้
อืมเจ้าของสวนนี่ก็ผู้สาวเด้อผู้ใดสนใจมาเฮ็ดเวียกก็มา
เออ <laughs>
อยู่ใต้นะ
เจ้าของสวนก็ยังโสดอยู่
เออยังโสดอยู่
อืม
หาคนดูแลสวนให้อยู่เนี่ยมามา
<laughs>
อายุ
โอ้ย
เจ็ดขวบ
เอออายุเจ็ดขวบหัวก็
กว่า
สิบเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดประมาณเจ็ดขวบนี่
เจ็ดโอ้ย
สิบแปดแล้ว
นางมันจะเป็น
โอ้สิบเจ็ดขวบ
สิบแปดสิบแปดแล้ว
นี่เนี่ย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 นี่ละนี่ละที่ได้หัวนี่ละเอ้า นี่ละเนี่ยมันเป็น ต้นมันแหละโอ้ย นั่นนั่นนี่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 หักลงไป
หักมันละหลักก้นมันหักมัน
เออ
อืม
เออนี่ได้แล้วบ่เนี่ย โอ้ของแท้ของแท้
นี่แท้ แท้
ข่อยเอาถอดเกิบ
ขุดไกลๆขุดไกลๆจะมาขุดไกลมันสิสับ
ข่อยถอดเกิบก่อน
ของแท้ เป็นไดเล่า
แม่มเจอแล้วบ่เนี่ย
เกิบใส่ก่อน
โอนโอน แหมมันนี่ปานนั้นหัวอีกี้บัดเนาะ
หัวใหญ่เลย
อืม
จะไปสับเด้อเนี่ย
บ่สับสิได้บ่เนาะ นั่งลบ